สวัสดีค่ะ EP นี้ก็ยังอยู่ที่วัดนะคะ ก็พอทุกครั้งที่อยู่วัดเนี่ยก็จะนึกถึงหลวงตา เวลาที่มาวัดเนี่ยค่ะ บางครั้งก็ได้เจอท่าน บางครั้งก็ไม่ได้เจอท่านหรอกค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เจอเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ท่านเป็นคนเลือกที่จะมาเจอหรือไม่เจอเรานะคะ แล้วก็ วัดที่ว่าเนี่ยบางครั้งออมก็อยู่วัดท่าซุงบ้าง บางทีก็ไปวัดอื่นๆบ้างนะคะ แต่ว่าท่านก็เป็นสายกรรมฐานสายเดียวกันกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยนะคะ ทีนี้หลายคนก็เลยถามออมออมก็เล่าเรื่องหลวงตาเนี่ยนานแล้วนะคะ ก็ถามกันว่าหลวงตาเป็นใครอยู่ที่ไหนไปหาบ้างได้ไหมนะคะ จริงๆออมก็ไม่ได้หวงครูบาอาจารย์เลยนะคะ ก็ใครก็ตามที่ปฏิบัติธรรมอะที่อยากจะเข้าใจ อะไรแบบนี้ออมก็อยากจะแนะนำให้ก็อยากจะบอกให้นะคะ แต่ว่ามันบอกไม่ได้หลวงตาเคยบอกเอาไว้ว่าคนที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์กันที่ถูกจริตกันเนี่ยมันต้องเคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อน ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันแล้วอยู่ๆมาเจอกันเนี่ยอาจจะเป็นกรรม มันต้องมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ มันถึงจะไปด้วยกันต่อได้ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อนเนี่ยมาฝึกกันมาเจอกันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางที่จะเพิ่มกุศลอาจจะเพิ่มอกุศลซะด้วยซ้ำนะคะ ท่านบอกเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ช่วงเวลาก็สำคัญค่ะว่าลูกศิษย์กับอาจารย์ควรเจอกันช่วงไหน อาจารย์ควรเป็นคนไหน จังหวะนี้ควรเป็นใคร มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกเองได้ด้วยค่ะบางครั้ง การที่ออมเจอหลวงตาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะออมก็เจอในช่วงที่ออมก็ดีมาในระดับหนึ่งอะถ้าหากว่าไปเจอในช่วงแรกๆที่โอ้โหกำลังเป็นลูกอสุรกายอยู่นะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรที่หลวงตาองค์นี้สอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าใครก็ตามที่อยากเจอครูบาอาจารย์ดีๆนะคะ ท่านบอกว่าให้ตั้งใจฝึก เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาครูบาอาจารย์ปรากฏเองนะคะ ถ้าเราพร้อมศิษย์พร้อมครูก็เข้าห้องท่านว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นจังหวะเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ว่าจะเป็นใครลักษณะไหนมาในรูปแบบไหนก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง แล้วก็เรื่องนี้ค่ะหลวงตาเคยเล่าเอาไว้เมื่อนานแล้วว่าความรู้ความเชื่อความจริงมันเป็นคนละเรื่อง เข้าใจหรือเปล่า เราเรียนมาจนขนาดนี้แล้วเนี่ยจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยโดนคนหลอกมากี่คนเสียเงินกับเรื่องไม่รู้เรื่องบ้าบอก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดทำไมแยกไม่ออกสักทีว่าความรู้ความเชื่อความจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ก็เลยเอ้าเหรอมันไม่เหมือนกันหรอ ก็เลยอ่านหลวงตาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าในรายละเอียดเนี่ย มันยังไง เราก็ไม่ได้มองหลายมุมเหมือนท่านนะตอนแรก ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงๆความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันก็ตรงตามชื่อมันนะก็คือรู้ รู้ก็คือรู้มาจากไหนรู้ผ่านอายตนะนะคะคำว่ารู้ผ่านอายตนะเนี่ยมนุษย์ก็คือมี ร่างกายก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ อะไรก็ตามที่รับรู้ผ่านอายตนะพวกนี้มันก็จะเป็นข้อมูล คือเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ซึ่งสิ่งที่ถูกรู้พวกนี้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ โอเค มันรับรู้ได้นะ มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะ โอเค เราจำมันได้นะ เรามีประสบการณ์กับมันนะ เพราะฉะนั้น knowledge ค่ะ ก็คือสิ่งที่ถูกรู้ ก็คือความรู้ ก็คือข้อมูลผ่านอายตนะนั่นเอง ทีนี้ออมก็เลยลองไปค้นจาก dictionary ของ Cambridge คำว่า knowledge เนี่ยมันก็คือเขาก็ยังพูดเลยค่ะว่ามันคือ understanding of all information นะคะ about subject ก็คือข้อมูลนั่นเอง คือความเข้าใจในข้อมูลนั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะมันคือ and about a subject that you get by experience or study นะคะ ก็คือ ความเข้าใจผ่านประสบการณ์หรือการเรียนรู้นั่นเองก็คือความรู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกรู้ บางคนเราสามารถไปยึดติดความรู้โดยที่แบบว่ารู้เรื่องนี้แล้วมีความรู้ใหม่เข้ามาที่ไม่เหมือนเรื่องเดิม เราก็จะไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วเนี่ยคือความปิดกั้น ยังเคยได้ยินไหมคะ เขาว่ากันว่าอันนี้หลวงตาก็เคยว่าออม ยิ่งรู้ยิ่งโง่ ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ยิ่งโง่มากเท่านั้น เพราะว่าเราเชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตา เชื่อแบบไม่เปิดใจจะเชื่ออะไรอย่างอื่นต่อเลย เพราะฉะนั้นการอยู่กับความรู้ท่านบอกออมว่าควรที่จะอยู่ในแบบรู้แบบจับมันรวมๆ เมื่อถึงเวลาต้องวางก็ต้องวาง เมื่อถึงเวลาต้องจับเพิ่มก็จับมาเพิ่ม ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดติด รู้แล้ววางเอาไว้ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอามันกลับมาใช้ก็เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้พอเรารู้มากๆ รู้บ่อยๆ มีหลักฐานมากขึ้น เก็บสถิติมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย จากแค่รู้เฉยๆ มันจะกลายเป็นเชื่อนะคะ แล้วถ้าความเชื่อนั้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยประโยชน์ ถ้าเราได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นไปด้วยเนี่ย ความเชื่อก็จะกลายเป็นความศรัทธา ซึ่งทั้งความเชื่อและความศรัทธาเนี่ย ถ้าเราไปถูกทางมันก็ดี แต่ว่าถ้าเชื่อและศรัทธาไปในทางที่ผิดเนี่ย เราเองก็หลงทางได้ เสียทรัพย์ เสียเวลา เสียงาน <laughs> หรือบางทีเสียชีวิตได้เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้มันมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อ และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความจริงค่ะ ซึ่งความเชื่อค่ะตามความหมายในพจนานุกรมของ Cambridge เนี่ยก็บอกเลยเหมือนกันว่ามันคือ to think that something is true อ้าวก็เชื่อไปแล้วว่ามันจริง ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเห็นมันบ่อยๆ เชื่อมันบ่อยๆ เราก็จะเชื่อว่ามันกลายเป็นความจริง เพราะฉะนั้นความจริงค่ะมันก็คือการตอกเสาเข็มทางความคิดนั่นเอง ย้ำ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 ว่าเนี่ยสิ่งที่เรารู้นะ มันเห็นมันรู้จนบ่อยแล้วนะ ประสบการณ์เราก็บอกแบบนั้นนะ มันต้องเป็นความจริงแน่ๆเลยนะคะ มันก็เลยต้องเชื่อแล้วแหละว่ามันต้องเป็นความจริง ซึ่งความจริงเนี่ยมันมีทั้งความจริงในหัวและความจริงจริงๆที่มันจริงจริงๆอ่ะ บางทีเราก็ไปไม่ค่อยจะถึงความจริงจริงๆนะคะ แล้วถ้าหากว่าความจริงนั้นเนี่ยมันมีผลประโยชน์อยู่ด้วย โอ้โห ทีเนี้ยเลอะเทอะไปกันใหญ่เลย ถ้า คนบางคนเสียผลประโยชน์เขาต้องแก้ไขตรงไหนคะเขาต้องไปเปลี่ยนแปลงความจริงถูกไหมคะแล้วความจริงจะเปลี่ยนยังไงอ่ะก็ต้องไปเปลี่ยนที่ความเชื่อและไปเปลี่ยนที่ความรู้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยค่ะหลวงตาเล่าเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปให้ฟังว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ย มันถูกบิดเบือนมาเยอะเลยนะเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเขาเปิดใจรับไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะฟังเราได้หรอกการบิดเบือนในที่นี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสร้างการพึ่งพาสำเร็จเนี่ยเงินทองลาภสักการะก็จะไหลมาเทมาแต่แท้จริงแล้วเนี่ยพุทธศาสตร์จริงๆแก่นแท้ของพุทธศาสตร์เนี่ยมันคือการฝึกตัวเองครูบาอาจารย์ก็เป็นแต่เพียงผู้บอกเล่าสอนนะคะก็ถ้าเราไม่ฝึกเองครูบาอาจารย์เก่งแค่ไหนเราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ ดังนั้นท่านเล่าให้ออมฟังต่อนะท่านบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามสายทางโลกหรือสายทางธรรมที่สร้างการยึดติด สร้างความเป็นกลุ่มเป็นก้อนสร้างความต้องพึ่งพาเท่านั้นต้องพึ่งพาเราเท่านั้นลูกศิษย์ไม่สามารถฝึกเองได้ไม่สามารถห่างได้ต้องเอานั่นเอานี่มาประเคนเอานั่นเอานี่มาถวายอยู่เรื่อยๆอันนั้นนะเริ่มต้องสังเกตละเริ่มต้องเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่ตรงตามแก่นของพุทธศาสตร์อยู่จริงๆหรือเปล่านะคะแล้วท่านก็ยังเล่าต่อว่าเวลาที่ลูกศิษย์หรือว่าใครก็ตามที่เอาอะไรมาให้เราก็ควรจะรับเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้หรือถ้ามันเกินจะจำเป็นต้องใช้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปส่งต่อประโยชน์ให้กับคนอื่นเช่นสร้างสถานปฏิบัติธรรมบริจาคให้กับวัดอื่นสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนแล้วก็คือเหมือนกับถ้าเก็บเอาไว้คนเดียวเนี่ยท่านเคยพูดเอาไว้ว่าใจมันจะไม่เป็นพระละถ้าเมื่อไหร่ใจไม่เป็นพระเนี่ยเราก็ไม่สมควรที่จะเป็นพระต่อไปเพราะงั้นถ้าเราอยู่ในสายเนี้ยค่ะถ้าเราอยู่ในสายฝึกปฏิบัติเนี่ยอะไรก็ตามที่มันทำให้เรา ยึดติดนั่นไม่ใช่ทางของพุทธศาสตร์นะคะเพราะว่าทางของพุทธศาสตร์คือเข้าใจปล่อยไปและกลับสู่ความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเห็นการยึดติดในที่ไหนๆเนี่ยเราอาจจะต้องเอ๊ะไว้หน่อยแล้วว่า เนี่ยอาจจะไม่ใช่แก่นของพุทธศาสตร์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะความรู้เป็นที่มาของความเชื่อนะคะเชื่อบ่อยๆก็เป็นที่มาของความจริงเราเห็นความจริงจริงบ่อยๆจริงบ่อยๆเราก็จะเชื่อแล้วแหละว่าสิ่งนี้ไม่คลาดเคลื่อนอะไรอีกแล้วความจริงใหม่ก็จะไม่สามารถเข้ามาในจิตใจเราได้อีกแล้วและถ้าเมื่อไหร่คนอื่นสามารถใช้ความจริงหลอกล่อเราเพื่อผลประโยชน์บางอย่างของเขาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยู่ในทางของพุทธศาสตร์แต่ว่าอยู่ในทางของการสร้างประโยชน์ของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลที่ได้ผลประโยชน์ร่วมกันเป็นจำนวนมากก็เป็นได้ดังนั้นนะคะในการศึกษาเรื่องเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของ สิ่งที่มันจะทำให้เรามีความสุขระยะยาวแบบไม่กลับมาทุกข์อีกเลยเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นเรื่องของการพึ่งพาตัวเองการอาศัยคำแนะนำสั่งสอนจากคนที่เขาฝึกมาได้แล้วจริงๆแล้วเราก็ต้องกลับมาฝึกเองไม่มีใครสามารถพาเราไปถึงปลายทางได้นะคะดังนั้นคิดว่าถ้าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วเราสามารถกลับมาสังเกตตัวเองทบทวนตัวเองได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเราเลยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ